ข้างหลังตรอก เปิดเรื่องมาที่อิชิดะนักเรียนชายคนหนึ่งที่ได้เดินตามหาห้องเช่าจนมาเจอเข้ากับห้องเช่าห้องหนึ่งซึ่งก็มีป้าเจ้าของบ้านเป็นคนแนะนำ เธอบอกว่าห้องนี้เคยเป็นห้องนอนของชิโนบุลูกสาวของเธอเองและก็ได้อธิบายการอยู่ร่วมกันเสร็จสรรพก่อนที่จะเดินออกไป ในเย็นวันนั้นอิชิดะก็ได้เดินออกไปสำรวจในละแวกบ้าน ซึ่งเขาก็สังเกตเห็นว่าข้างๆห้องที่เขาเช่าอยู่นั้นมันมีรั้วลวดหนามที่สูงมากอีกทั้งภายในละแวกนั้นก็จะดูเงียบและวังเวงแปลกๆแล้วในมื้อเย็นอิชิดะก็ได้เจอเข้ากับชิโนบุลูกสาวของป้าเจ้าของบ้านและได้ทำความรู้จักกัน ก่อนนอนคืนนั้นอิชิดะก็ได้ยินเสียงเหมือนกับเด็กๆกำลังเล่นกันดังมาจากข้างหลังตรอกที่เป็นรั้วลวดหนามสูงซึ่งก็อยู่ติดกับห้องเช่าของเขา อิชิดะที่รู้สึกหนวกหูเพราะว่าในเวลานั้นมันก็ดึกมากแล้วเขาจึงได้เดินไปที่หน้าต่างและได้ตะโกนบอกให้เด็กๆพวกนั้นเงียบๆเสียง แต่ทว่าเสียงเด็กเหล่านั้นก็ไม่ได้เบาลงเลยหนำซ้ำก็ยังหัวเราะเขาอีก จนอิชิดะที่ทนไม่ไหวจึงพยายามที่จะปีนออกไปทางหน้าต่างเพื่อที่จะไปดุเด็กพวกนั้นด้วยตัวเอง แต่ทว่าพอเขานั้นปีนออกไปดูข้างหลังตรอกจู่ๆเสียงของพวกเด็กๆก็เงียบไปในทันทีอีกทั้งอิชิดะก็ยังมองไม่เห็นเด็กๆหรือใครในตรอกนั้นเลยซึ่งมันก็ทำให้เขารู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก แล้วในเช้าวันถัดมาขณะที่อิชิดะนั้นกำลังจัดของอยู่ชิโนบุก็ได้เดินเข้ามาช่วยเขาจัดของ แล้วสักพักอิชิดะก็ได้เล่าเรื่องเสียงของเด็กๆที่เขาได้ยินตอนดึกให้เธอฟัง ซึ่งชิโนบุก็ได้บอกว่าถ้าเป็นเรื่องเสียงของเด็กๆก็ไม่ต้องแปลกใจไปเพราะว่าในละแวกบ้านแถวนี้มันมีตรอกซอยเยอะมากและบางครั้งเสียงนั้นก็จะดังสะท้อนมาจากซอยอื่นโดยเธอก็บอกว่าในตอนที่เธอนั้นพักอยู่ในห้องนั้นเธอก็มักจะได้ยินเสียงอยู่บ่อยๆแล้วเธอก็ได้ห้ามอิชิดะว่าอย่าได้ปีนไปยังตรอกซอยนั้นอีกเพราะว่ามันอันตรายหากเกิดพลัดตกลงไป แล้วพอตกกลางดึกคืนนั้นอิชิดะก็ยังได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากข้างหลังตรอกอีก แต่ทว่าในคราวนี้เขาได้ยินเสียงเหมือนกับคนกำลังบ่นหรือเสียงสวดมนต์ยันยานดังแว่วมาอย่างน่ากลัว แต่ถึงแบบนั้นอิชิดะก็พยายามที่จะไม่คิดอะไรและพยายามใช้ชีวิตไปตามปกติ จนมีอยู่วันหนึ่งเขาได้เจอเข้ากับชายปริศนาเดินเข้ามาทักระหว่างทางที่เขาไปโรงเรียน โดยชายปริศนาได้ถามกับอิชิดะว่าอิชิดะนั้นมาเช่าห้องพักที่ชั้น2ใช่หรือเปล่า ซึ่งพออิชิดะบอกว่าใช่ชายปริศนาจึงได้เล่าประสบการณ์บางอย่างให้อิชิดะฟังโดยบอกว่าเมื่อ10 ปีก่อนเขาก็เคยเช่าห้องเช่านั้นอยู่เหมือนกันและที่เขาตัดสินใจมาเล่าให้อิชิดะฟังนั้นก็เป็นเพราะว่าเขานั้นฝันร้ายถึงมันทุกคืนก่อนจะพูดถึงข้างหลังตรอกที่อยู่ข้างๆห้องเช่าโดยชายปริศนาได้บอกว่าดูเหมือนว่าข้างหลังตรอกนั้นมันจะเป็นที่ซ่อนของฆาตกรเลยซึ่งที่มุมของตรอกที่ถูกปิดเอาไว้นั้นมันมีประตูหรือช่องเหล็กที่จะเชื่อมลงไปสู่ใต้ดินและข้างล่างนั้นเขาก็เคยลงไปเจอเข้ากับศพของเด็ก3 คนอีกทั้งตรงกำแพงบริเวณนั้นมันก็ยังมีคราบแปลกๆที่มีรูปร่างคล้ายกับเด็กอยู่ด้วยและรอยทั้ง3นั้นมันก็จะปรากฏขึ้นยามค่ำคืนแถมก็ยังออกมาวิ่งเล่นรอบๆในตรอกซอยที่ถูกปิดตาย ซึ่งในทุกๆคืนที่ชายปริศนาอาศัยอยู่ที่นั่นเขาก็ต้องตัวสั่นด้วยความกลัวเพราะว่าเขาเห็นเด็กพวกนั้นจากทางหน้าต่าง พออิชิดะที่ได้ฟังดังนั้นเขาก็คิดว่าชายปริศนานั้นน่าจะแค่ฝันไปเองอีกทั้งห้องเช่าที่ว่านี้อิชิดะก็บอกว่ามันไม่มีหน้าต่างที่จะสามารถมองทะลุไปยังตรอกซอยนั้นได้เลยเพราะว่ามันจะต้องปีนข้ามไปถึงจะเห็น แต่ถึงแบบนั้นชายปริศนาก็ยังคงยืนยันว่าในห้องเช่านั้นมันจะต้องมีหน้าต่างที่มองทะลุออกไปได้อยู่แน่ๆแล้วอิชิดะที่รู้สึกรำคาญจึงได้บอกให้เขาช่วยหยุดปั่นหัวคนอื่นสักที แต่ทว่าในเย็นวันนั้นอิชิดะก็ยังคงคิดถึงเรื่องที่ชายปริศนาพูด แล้วเขาก็ได้ลองทำอะไรบางอย่างโดยได้เลื่อนชั้นวางหนังสือที่ติดอยู่กับผนังหนึ่งออก ปรากฏว่ามันมีหน้าต่างตามที่ชายปริศนานั้นบอกอยู่จริงๆ อีกทั้งเขาก็ยังมองออกไปเห็นคราบแปลกๆและช่องเหล็กที่พื้นที่ถูกล็อกเอาไว้ พอเห็นแบบนั้นอิชิดะจึงได้นำเชือกมาผูกไว้ที่หน้าต่างแล้วก็ได้ปีนลงไปดูด้วยตาของตัวเอง เขาได้พยายามทุบจนช่องเหล็กที่พื้นนั้นสามารถเปิดออกได้ ซึ่งเมื่อเขาได้เปิดมันขึ้นมาดูเขาก็ได้เจอเข้ากับศพสองศพที่อยู่ภายในนั้น ซึ่งมันก็ทำให้อิชิดะรู้สึกช็อกเพราะไม่คิดว่าสิ่งที่ชายปริศนาพูดนั้นมันจะเป็นเรื่องจริง และพอเห็นท่าจะไม่ดีอิชิดะจึงพยายามที่จะปีนกลับขึ้นไปที่ห้องเช่า แต่ทว่าเขาก็กลับถูกชิโนบุใช้มีดตัดเชือกที่เขาปีนจนขาดซึ่งมันก็ทำให้อิชิดะหล่นกลับลงไปในตรอก แล้วอิชิดะก็ได้ถามกับชิโนบุว่าศพที่อยู่ในช่องเหล็กนั้นมันเป็นฝีมือของเธอใช่หรือเปล่า แล้วชิโนบุก็ได้เล่าให้ฟังว่าสมัยเธอยังเด็กเธอได้ขังพวกอันธพาล3คนไว้ในหลุมตรงนั้นเป็นเพราะว่าพวกอันธพาลมันคิดว่าตรอกนี้เป็นถิ่นของพวกมันซึ่งตรอกแห่งนี้มันเป็นสถานที่เล่นที่แสนสำคัญของเธอและมันเป็นที่ของเธอคนเดียว แล้วหลังจากนั้นประมาณ1อาทิตย์ก็มีเงาของพวกอันธพาลทั้ง3โผล่ขึ้นบนกำแพงโดยในขณะนั้นชิโนบุก็พูดออกมาได้อย่างเรียบเฉย บอกว่าพวกเขาเหล่านั้นคงตายไปแล้วอย่างแน่นอนแต่แล้ววันหนึ่งพ่อของเธอก็เจอเข้ากับศพของพวกอันธพาลแล้วก็รู้ว่าเป็นฝีมือของชิโนบุเขาก็เลยสร้างกำแพงปิดตรอกซอยนี้เอาไว้ อีกทั้งในช่วงนั้นห้องเช่าก็หาคนเช่าไม่ได้เลยเพราะคนที่มาเช่าก็รู้สึกกลัวจนต้องเลิกเช่าไปกันหมด ซึ่งสาเหตุก็เกิดจากพวกอันธพาลที่ออกมาจากกำแพงแล้วก็ทำเสียงดังในตอนกลางคืน และตั้งแต่ตอนนั้นห้องนี้จึงกลายเป็นห้องของเธอจากนั้นข้างหลังตรอกก็เลยกลายเป็นพื้นที่ของเธอ แล้วหลังจากนั้นชิโนบุก็ได้พาเพื่อน2คนที่เกลียดมาฆ่าทิ้งที่ตรอกซอยนี้รวมไปถึงพ่อที่น่ารำคาญของเธออีกคน แต่ถึงแบบนั้นพวกเขาเหล่านั้นก็ยังคงไม่ไปไหน ยังคงกลายเป็นคราบบนกำแพงและคอยย่องออกมาจากกำแพงในยามค่ำคืนเพื่อสาปส่งชิโนบุอยู่ทุกวัน ซึ่งชิโนบุก็คิดว่าพวกเขาเหล่านั้นคงพยายามคิดหาแผนเพื่อที่จะให้เธอลงไปยังตรอกนั้นทว่าเธอเองก็ไม่เคยลงไปในตรอกยามค่ำคืนเลยจึงทำให้เธอไม่เคยโดนจับได้เลยสักครั้งแถมเธอก็ยังรู้สึกสนุกที่ได้นั่งดูพวกผีเหล่านั้นพากันกร่นด่าและโมโหเธอยกใหญ่ เพราะเป็นแบบนั้นในตอนที่แม่ของเธอพยายามที่จะหาผู้เช่ารายใหม่มาเธอก็ได้คัดค้านไม่ให้คนมาเช่าแต่สุดท้ายแม่ก็รับอิชิดะให้มาเช่าพัก ซึ่งในระหว่างที่ชิโนบุกำลังพูดพร่ำไปเรื่อยอิชิดะก็ได้หมดสติไป พอเห็นแบบนั้นชิโนบุจึงได้มัดเชือกเพื่อปีนลงไปดู แต่ทว่าอยู่ๆเชือกที่เธอมัดขึ้นมาใหม่มันก็เกิดขาดออกจากกันอย่างน่าสงสัย ซึ่งในขณะนั้นภาพก็ได้เผยให้เห็นว่าในตอนนี้แม่ของเธอนั้นก็ไม่ได้อยู่ในครัวซึ่งก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นฝีมือของแม่เธอก็เป็นได้ แต่ถึงแบบนั้นความซวยก็ได้มาเยือนชิโนบุแล้ว เพราะเมื่อตะวันลับขอบฟ้าก็เข้าสู่ช่วงเวลากลางคืน แล้วคราบของผีที่ติดอยู่บนกำแพงเหล่านั้นมันก็ค่อยๆโผล่ออกมาเป็นเงาแล้วค่อยๆเดินเข้าไปหาเธออย่างน่ากลัว ห้องศิลปะ รูปปั้นไร้หัว เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในเย็นวันนั้นชิมาดะนักเรียนชมรมศิลปะได้บอกให้รูมิเพื่อนที่เดินทางกลับบ้านด้วยกันเป็นประจำให้เธอนั้นกลับบ้านไปก่อนเพราะว่าเขานั้นจะเร่งทำงานช่วยอาจารย์โอคาเบะอาจารย์ภาควิชาศิลปะที่กำลังจะจัดงานนิทรรศการศิลปะขึ้นในอาทิตย์หน้าซึ่งชิมาดะนั้นอยากจะอยู่ช่วยอาจารย์เพราะเกรงว่าอาจารย์นั้นจะทำรูปปั้นที่ใช้ในการแสดงเสร็จไม่ทัน แล้วลูมิก็ได้พูดขึ้นว่างานจัดแสดงของอาจารย์โอคาเบะนั้นสุดยอดมากเพราะเธอก็ไม่คิดว่าจะมีใครที่จะสรรสร้างงานศิลปะแนวนี้ได้ซึ่งมันก็เป็นรูปปั้นไร้หัวจำนวนมากที่จะนำไปตั้งโชว์ โดยอาจารย์โอคาเบะก็ได้บอกว่าถ้าหากเราสละใบหน้าทิ้งไปมันก็จะก่อให้เกิดความเป็นไปได้อันไร้ที่สิ้นสุดเพราะว่าศิลปะไม่จำเป็นจะต้องมีหน้าตาและถึงแม้ว่าใบหน้าของมนุษย์จะสามารถแสดงอารมณ์ได้อย่างมากมายแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรืออดีตก็จะแสดงอารมณ์อยู่ไม่กี่ใบหน้าเองซึ่งถ้าสุดท้ายจะเป็นแบบนั้นก็สู้เอาใบหน้าออกไปเลยจะดีกว่า พอรูมิได้เห็นว่าทั้งอาจารย์และชิมาดะก็ตั้งใจกันสุดๆเธอจึงได้ขอตัวกลับบ้านไปก่อน ทว่าก่อนการจัดนิทรรศการศิลปะเพียงไม่กี่วันอาจารย์โอคาเบะก็ถูกฆ่าตายที่ห้องศิลปะหนำซ้ำสภาพศพก็ยังไม่มีหัว รูมิที่เพิ่งได้ยินข่าวจากเพื่อนๆเธอก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเพราะเธอนั้นก็เป็นคนเดียวที่รู้ว่าเมื่อวานอาจารย์โอคาเบะนั้นอยู่ทำผลงานร่วมกับชิมาดะ แต่ในเช้าวันนั้นชิมาดะก็ไม่ได้มาเรียน แล้วพอหลังเลิกเรียนรูมิจึงได้ไปหาชิมาดะที่บ้านของเขาเพื่อที่จะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งพอชิมาดะเปิดประตูออกมาเจอเข้ากับรูมิรูมิก็รู้สึกแปลกๆเพราะว่าท่าทางของชิมาดะนั้นดูแปลกๆไปเขามีสายตาที่เรียบเฉยอีกทั้งก็ยังใส่ผ้าปิดปากและได้ถามกับรูมิว่าเธอนั้นสงสัยว่าเขาเป็นฆาตกรใช่หรือเปล่า แต่รูมิก็บอกว่าเปล่า แล้วอยู่ดีๆชิมาดะก็ได้บอกรักยูมิ ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้รูมินั้นรู้สึกแปลกใจกันไปใหญ่ก่อนที่เขานั้นจะพาเธอไปเดินเล่นและบอกว่าจะเล่าความจริงทั้งหมดให้เธอฟัง แล้วภาพก็ได้ตัดมายังนักเรียนหญิงสองคนที่กำลังพากันเดินไปยังห้องศิลปะเพราะว่าหนึ่งในพวกเธอนั้นลืมหนังสือเรียนเอาไว้แล้วก็เป็นวิชาที่จะต้องใช้สอบในวันพรุ่งนี้ทั้งคู่จึงพยายามรวบรวมความกล้าเพื่อที่จะกลับไปเอาหนังสือเรียน ซึ่งพอพวกเธอไปถึงห้องศิลปะทั้งคู่ก็เจอเข้ากับจุดที่เจอศพของอาจารย์โอคาเบะ แล้วสองสาวก็ได้พูดถึงข่าวการตายของอาจารย์โอคาเบะว่ามันเป็นอะไรที่โหดร้ายมากอีกทั้งถึงในตอนนี้ก็ยังตามหาหัวของอาจารย์ไม่เจอเลย พอยิ่งพูดก็ยิ่งรู้สึกกลัวพวกเธอจึงพยายามรีบช่วยกันหาหนังสือเรียนเพื่อที่จะได้รีบออกไปจากห้องศิลปะสักที แต่ทว่าระหว่างนั้นจู่ๆก็เหมือนมีเสียงเคาะดังขึ้นมาจากหลังประตูบานหนึ่ง แล้วพอสิ้นเสียงนั้นก็ปรากฏเงาของใครสักคนโผล่มายืนอยู่ด้านหลังประตู และเพียงครู่เดียวประตูบานนั้นก็ได้เปิดออกและทำเอาสองสาวถึงกับช็อกเพราะว่าร่างที่ยืนอยู่ด้านหน้าของพวกเธอนั้นก็คืออาจารย์โอคาเบะที่เสียชีวิตไปแล้วโผล่ออกมายืนอ้าปากค้างในสภาพที่น่ากลัว จนสองสาวจะต้องกรีดร้องสุดเสียงออกมาด้วยความกลัว จากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับไปยังชิมาดะกับรูมิ ซึ่งชิมาดะก็ได้บอกกับรูมิว่าแท้จริงแล้วอาจารย์โอคาเบะนั้นยังไม่ตายเพียงแต่อาจารย์นั้นมีเหตุจำเป็นก็เลยต้องซ่อนตัวอยู่ในอาคารเรียนเก่าซึ่งในคืนนี้ชิมาดะก็จะไปพบกับอาจารย์และก็ได้ชวนให้รูมินั้นไปด้วยกันทว่ารูมิเองก็ไม่ได้เอะใจอะไรและก็ได้เดินตามชิมาดะไปหาอาจารย์อย่างห้องศิลปะ ระหว่างรออาจารย์รูมิก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าแปลกๆภายในห้องอีกทั้งรูปปั้นภายในห้องที่เคยตั้งไว้เรียงรายตอนนี้มันก็ได้หายไปเกือบหมดเหลือเพียงรูปปั้นตัวหนึ่งที่อยู่กลางห้องที่ถูกคลุมผ้าเอาไว้ แล้วจู่ๆชิมาดะก็ได้ใช้กุญแจล็อกประตูห้อง ซึ่งมันก็ทำให้รูมินั้นรู้สึกสงสัยและถามว่าเขานั้นจะล็อกประตูทำไม แต่ชิมาดะก็ไม่ได้ตอบอะไรและได้หันหลังและถอดผ้าปิดปากออก พอรูมิได้เห็นว่าหน้าของเขานั้นดูซีดๆไปเธอจึงได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แต่ชิมาดะก็บอกว่าไม่มีอะไร ซึ่งรูมิที่เริ่มรู้สึกผิดสังเกตเพราะว่าเสียงของชิมาดะมันฟังดูเหมือนคนที่พูดผ่านท่อหรืออะไรสักอย่าง พอเห็นท่าจะไม่ดีรูมิจึงพยายามถามหาอาจารย์ แล้วชิมาดะก็ได้บอกว่าอาจารย์ก็อยู่ที่นี่มาโดยตลอด ก่อนจะดึงผ้าที่คลุมรูปปั้นที่อยู่ตรงหน้าออกและเผยให้เห็นหัวของอาจารย์โอคาเบะที่ถูกเสียบไว้กับรูปปั้นผู้หญิงตัวหนึ่งอย่างน่ากลัว แล้วในจังหวะนั้นชิมาดะก็ได้หันไปถอดหัวของอาจารย์โอคาเบะออกจากรูปปั้นตัวนั้น และได้หันไปชื่นชมใบหน้าของรูมิว่าเธอนั้นมีใบหน้าอันแสนงดงาม รูมิที่อยู่ในอาการหวาดกลัวเธอจึงได้ใช้มือตบไปที่ชิมาดะอย่างแรงจนมันทำให้หัวของเขาหมุนและหลุดออกจากร่างตกลงพื้น แต่ถึงแบบนั้นร่างของชิมาดะก็ยังขยับได้และก็ยังเรียกชื่อรูมิอยู่แบบนั้นซ้ำๆจนรูมิต้องพยายามถอยห่างและได้คว้าเอาเก้าอี้ตัวเล็กฟาดไปยังร่างของชิมาดะจนร่างของชิมาดะนั้นแตกร้าวและหักพังลงไปกองอยู่ที่พื้นแล้วรูมิจึงได้เห็นว่าร่างของชิมาดะนั้นมันเป็นเพียงรูปปั้นปูนปลาสเตอร์เธอจึงเข้าใจได้ว่าพวกรูปปั้นไร้หัวในห้องศิลปะทั้งหมดนั้นมันเกิดมีชีวิตขึ้นมาจริงๆแล้วก็ได้ตัดเอาหัวของอาจารย์โอคาเบะและชิมาดะไปเสียบใส่ร่างของตัวเองเพราะด้วยความอยากมีหัวหรืออะไรก็ตามแต่ณตอนนี้รูมิก็ไม่มีเวลาที่จะมาคิดอะไรแล้วเพราะว่าหัวของเธอนั้นมันก็ตกเป็นเป้าหมายรายต่อไป แล้วเธอจึงพยายามที่จะวิ่งหนีพวกมันแต่ทว่าพวกรูปปั้นไร้หัวก็ออกตามล่าเธอไม่หยุด จนรูมินั้นวิ่งเข้าไปแอบในห้องห้องหนึ่งก่อนที่เธอนั้นจะได้เจอเข้ากับร่างที่ไม่มีหัวของทั้งอาจารย์และชิมาดะและรวมถึงนักเรียนสาวที่ตกเป็นเหยื่อก่อนหน้านี้ ทว่าสิ่งที่ทำให้รูมิต้องกรีดร้องลั่นก็คือข้างๆกันนั้นมันมีรูปปั้นไร้หัวจำนวนมากที่กำลังแย่งหัวของเหยื่อผู้โชคร้ายกันอยู่ แล้วในจังหวะนั้นพวกมันก็ได้หันไปสนใจรูมิโดยบอกว่าใบหน้าของรูมินั้นช่างสวยงามและพากันวิ่งกรูเข้าไปหารูมิในทันทีพร้อมกับบอกว่าเอามาเอาหัวของเธอมาซะ